เรียนรู้ อบรม ฝึกฝน ปฏิบัติ โรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ โรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ ผลิตบุคลากรให้เป็นช่างที่มากความสามารถ เมื่อจบการศึกษาจะได้รับวุฒิปวช มีสาขาการเรียนทั้งหมด สี่ สาขาใหญ่ เจ็ด สาขาย่อย ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะพาทุกท่านทำความรู้จักและเรียนรู้การทำงานของนักเรียน ไปพร้อมๆกัน เริ่มกันที่สาขาไฟฟ้าเราเน้นภาคปฏิบัติลงเรือเพื่อไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น control เครื่องปั่นไฟ generator การซ่อมมอเตอร์สามเฟส เราเริ่มศึกษาขั้นตอนการซ่อมตั้งแต่การตรวจหาจุดเสียจนถึงขั้นตอนพันขดลวดมอเตอร์ ชุบน้ำยา ล้างและนำเข้าตู้อบ การเดินสายไฟ และการชุบโลหะขัดเงาด้วยไฟฟ้า
จะเรียนเกี่ยวกับพวกชุบโลหะต่างๆครับ เช่นชุบทองแดงทองเหลืองแล้วก็นิกเกิลนะครับ
สาขาเครื่องกลเราแบ่งเป็นอีกสามสาขาย่อยได้แก่ สาขาเครื่องกลโรงงาน สาขาเครื่องปรับอากาศ สาขาเครื่องยนต์เรือ สาขาเครื่องกลโรงงาน เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องจักรกล ทั้งเครื่องกลึง เครื่องกัด เครื่องใส เครื่องเจาะ เป็นต้น และระบบการทำงานของไฮดรอลิกภายในเรือ
การทำงาน นี่น้ำมันสองสาย เข้ากับออกถือว่าเราอยากให้กระบอกมันออกไปข้างนอกเราก็ส่งน้ำมันเข้ามาตรงนี้ก็ดันลูกสูบออกมาแล้ว
สาขาเครื่องยนต์เรือ เรียนรู้เกี่ยวกับการถอด ประกอบ ทำความสะอาด ซ่อม และติดตั้งเครื่องยนต์ภายในเรือ
เครื่องที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ คือเครื่องไฟฟ้า เอ็ม ที ยู สามเก้าหก หก วี นะครับ เป็นเครื่องจากเยอรมันนะครับ มีหน้าที่การผลิตไฟฟ้าให้ใช้ภายในเรือนะครับ เป็นเครื่องของเรือหลวงสงขลานะครับ
อันนี้ข้อดีก็คือเนี่ยการ maintenance การซ่อมทำได้ดีขึ้น แล้วก็อายุการใช้งานของเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยมันมันยาวนาน การบำรุงรักษาดีได้ง่าย
ครับ
อ่ามีอยู่
ขอบคุณครับ
ส่วนเครื่องที่อยู่ด้านหลังนะครับ เครื่องเรือจักรใหญ่คือเครื่อง เอ็ม ที ยู ห้าสามแปด ยี่สิบ วี มาจากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ขับเคลื่อนเรือไปข้างหน้าครับผม
สาขาช่างเครื่องปรับอากาศ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเครื่องทำความเย็นภายในเรือ และการติดตั้งระบบทำความเย็นทั้งภายในเรือและในอาคาร สาขาต่อเรือในสาขานี้จะแบ่งย่อยเป็นสองสาขาได้แก่ สาขาต่อเรือไม้ เรียนเกี่ยวกับการออกแบบทำซ่อมแซมสุขภัณฑ์ภายในเรือ ไม่ว่าจะเป็นการทำเฟอร์นิเจอร์ ออกแบบ ดีไซน์ และการทำใยแก้ว สาขาต่อเรือโลหะแผ่น เรียนรู้เกี่ยวกับการเชื่อมเหล็ก ประกอบไปด้วยการเชื่อมด้วยไฟฟ้า การเชื่อมอาร์กอน การเชื่อมเปลือกเรือ การตัดเหล็กมีสองประเภท การตัดด้วยแก๊ส และการตัดเหล็กโดยใช้เครื่องตัดแผ่นเหล็ก สุดท้ายสาขาการอู่ เรียนรู้การตั้งหมอนในอู่แห้ง และการพ่นทรายใต้ท้องเรือ วิดีทัศน์นี้จะแสดงให้เห็นการนำเรือเข้าอู่แห้ง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเรา โรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า หก เก้า ห้า แปด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช